อยากมาแชร์ประสบการณ์ของคนที่เคยเป็นริดสีดวงระยะที่ 4 นะคะ เราเป็นคุณแม่ลูก2ค่ะ แล้วก็เป็นพนักงานบริษัท มีอาการนี้มาตั้งแต่ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ มีลักษณะปูดบวมออกมาเป็นก้อนเนื้อถ่ายยาก แล้วก็มีเลือดค่ะ แล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้ค่ะ พีเจเฮิร์บ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลอาการริดสีดวง หลังจากทานไปนะคะ ช่วงแรกรู้สึกดีขึ้นเลย ถ่ายง่ายขึ้น แล้วก็ถ่ายไม่มีเลือด หลังจากนั้นประมาณ 1 เดือนนะคะ ติ่งที่มีอยู่ก็คือยุบออกไปเลยค่ะ คือมันหายจริงๆ คือ มันฝ่อลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรายังทานอยู่ แต่ว่าทานในลักษณะที่เพื่อช่วยให้มันขับถ่ายง่ายขึ้น แต่ว่าในส่วนของริดสีดวงคือหายไปแล้วนะคะ ก็ลักษณะของแคปซูลเนี่ย ก็จะเป็นแคปซูลใสนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ แนะนำให้ทานเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ครั้งละ 2 แคปซูลก่อนอาหารค่ะ รับรองค่ะว่าอาการริดสีดวงที่คุณมีอยู่หายแน่นอน